เอาลองกองไปซ่อนไว้อีกกองหนึง
สสวัสดีครับ เอาไปไหนครับลุง
เอาไปให้ ตาซานพ่อ
อ๋อป้าแตนเอาไปแล้วสองลัง
มันเป็นมังคุดลังนึง
ป้าแตนเอาไปเมื่อเช้าแล้วครับ นี่ครับลุงกำลังเร่งปิดจ็อบครับวันนี้ น่าจะจบน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ช่วงบ่ายน่าจะได้ วาร์ปไปทำ ให้มันเสร็จนะคะแล้วที่ที่มันยังไม่นั่นเพราะว่าเดี๋ยว
เราขออนุญาตไป
ว่าอันสายไฟมันขึ้นอย่างไรจ้ะ
อัปเดตนะ อัปเดต เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เรามาแอบส่อง แก๊งจำปาหน่อยนะครับตอนนี้ ดูนะครับแก๊งจำปากำลังเมามันตอนนี้ เล่ กินอ่างเอกเล่ง ข้าวเหนียวทุเรียน แกงจำปาได้คนละถ้วยแล้วนะครับข้าวเหนียวทุเรียน เดี๋ยวพาเบิ้งลุงกินข้าวเหนียวทุเรียนนะกำลังมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
คือบ๊อบนี่
คนดูที่งานมารวมกันเกือบสามพันค่ะโอ้กลับมาหอนบ่หอนบ่พักเที่ยงแล้วกลับมาเบิ้งคนดีนี่เร็ว
ครับบรรยากาศล่าสุดที่ ห้องประชุมของลุงพลนะครับ
เนาะงานบวช
ที่บ้านนะครับที่บ้านคล้ายๆห้องประชุมเลยนะครับสวยมาก
อ่าแวะมาก็อย่าลืมกดไลค์
นี่ครับช่างทัดกกอก กับพี่ตั้ม สุดหล่อสกรูนิ้วมันมาครับเนี่ย นิ้วหนึ่ง
อ๋อหกถุงเลยมั้ง
หกหุ่นบ่ เอาผมซื้อนิ้วมาเนี่ย เอามาแล้วมาแล้ว อาลุงจะใส่แล้วตอนนี้เอา
ตอนไม่ได้กับเข่าเลย แทะก้างปลาส่งว่านโอ้
กินด้วยกันแล้วครับ
ยูยูทูบเบอร์ เพิ่นเบิดแห้งเพิ่นนอนเดึกว่าเมื่อคืนนี่ เกือบตีหนึ่งเพิ่นมั้งเพิ่นเข้ามานอน
ใส่แห้งไร
โอ้พันยางอ้อมบ้านวันนี้ ไล่สดนะ
เนี่ย
ครับ
หอมพี่น้อง
ตรวจตรวจเวรตรวจเวร
เขาแจกตรงไหนลุงยง
หืม
เขาแจกตรงไหน
ดีครับหน้าเฮือนยาย
พี่อ๋อพี่อ๋อ
เคยหอม
อดใจไม่ไหวนะครับ
อ๋อ
อดใจไม่ไหวนะคะ
พี่วอลลี่บอกอดใจไม่ไหวแล้ว
กินแบบกลิ่นหอมใช่ไหม
ใช่ เออมาสักถ้วย
อันนี้ครับ นี่เป็นหมอครับ
ยังเหลือเยอะยังเหลือ
เอามาให้ช่างตั้มครับนั่นนะ
อยากจะ
ไป ไปซอยอยู่มานะน้องนุ่ง
ออกไป
เป็นจะแซ่บเลยวะ
มาช่วย
จาดบ่มักบ่จาด
บอก
ให้ลุงกินคำหนึ่ง
ไม่ชอบทุเรียน
โอ้ได้ช็อตเอาเอาได้ช็อตพอดีว่ะเนี่ย ลุง ลุง
ไปแม่ไปเอาไหม
ทำไมกอยแบบนั้นล่ะบัดนี้
มา
คลดคลดคลกคลก
เขาเศร้าได้ไหม เปิดมาคนอื่นมาตอนบ่ายบอก
เออจะว่าไงนะ
ขึ้นมาแล้วมาตอนนี้
ลุงกำลังจะใส่นะครับตอนนี้ เอาแล้ว เอาไปอยู่ทางคุณดีกว่าขออนุญาตนะครับ
โอ้ยขึ้นได้บ่เนาะก็สั่งไฟตัวใหญ่เนี่ยบ่จิตขึ้นแล้วเนาะ
ลูกน้องตัวน้อย
ก็
จงไว้ว่าฟองนี่ละเขาขึ้นนี่
แล้วคมเป็นคม
ฟองสองฟองให้เขาเลือกเอา
เป็นสายไฟข้างนอกเลย ก็บางงามเนาะ
โอ้มันที่ร้ายเลย
ได้ได้แล้ว
เดี๋ยวโทษเลยมันก็เจ๊ เดินเลย
ตั้มกำลังดีดเตานะครับ เมื่อคืนนี่ อันนั้นมันติดเองบ่
เออ
เลเซอร์น่ะ ติด ประมาณสัก
เอาลองท้องก่อน
สักสองชั่วโมงมันจะติดทีหนึ่ง ติด ร้อนเลยแล้ว ใคร
คือปิดแล้วนะ
ฮะ
คือปิดแล้วมันคือ
ผมหามองปิดว่าได้ ผมลุกขึ้นไปเบิ้งอยู่ ผมประกล้ากดเนาะ แต่มันดังตีดเดียวน่ะแล้วมันก็ส่องแสง
โอ้ต้องมีแนวแล้วไอ้ตำปิดนะเมื่อคืนนี่มา เออ
สามรอบ
ใครมาใครมาแอบเล่น
ไม่รู้ครับ
ผมตัวเปล่า
ไม่เห็นครับ ลุงมาตั้งนาฬิกาไว้หรือเปล่า
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ดังสามครั้งอ่ะ ครั้งแรกก็ตกใจอยู่ครั้งสองชิ้นละ
อ้าวบอกคนกินข้าวกันมั้ง
สูตรไทยสูตรมันครับ มันตาแก้มเอาเนี่ยสร้างครับ เอาเบิ้งเอ้ยพอลีใส่แล้วผมคำบักใหญ่นะโอ้กินไปแล้วแซ่บแห้งคน
แต่วังวังสะพุงอย่างเดียวบอก อยู่วังสะพุง
แต่ลงอยู่
กินข้าวเป็นแล้วแซ่บครับพี่พอลี
ค่ะแซ่บค่ะ ค่ะสำหรับที่นี้ไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ้านกกอกนะคะ ปล่อยปลาเลย มันอร่อย
อืมคัตเตอร์กรีดเลยเปล่า
ปล่อยปลา
มาทานมา
กินไอ้ตำเลย ไปจะกินอ่างพี่น้อง
ขึ้นแล้วลูกพี่กินเลย
กินอ่าง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะฝีมือพี่รัชนีนะคะ
หืม
เมียนบอกว่า
แม่ปลาท่อไปเถอะ
ฮะ
แม่ปลาท่อไปเถอะ
มีดอกมีดอก
โอเบนดอกปลาโซม
พี่อ๋อครับ
นะ
พี่อ๋อทำ
ใครทำ
พี่อ๋อ
พี่ออกับพี่รัชนีทำ
ที่แกที่แกซื้อทุเรียนเมื่อวานไง
แล้วใครทำ
พี่อ๋อทำ
โอ้ยแม่นบอพี่ออถ่ายคลิปอยู่นี่
<laughs> แกทำเมื่อคืนนะครับ
มาค่ะมา
หรือหรือแกจ้างป้าซอทำก็ไม่รู้
เออมันอุ่น ป้าซอ
โอ้ป้าซอป้าซอป้าซอเห็นป้าซอเดินมา
วันนี้คิ้วสวยไหม
ใครทำข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะ
เห็นป้าซอ พี่อ๋อ พี่อ๋อทำเหรอ พี่อ๋อครับพี่อ๋อ
หอม ลุงกินคนไม่ไหวเลย
แซบแซบแซบ
ไปเอามากิน ไปอิ่มแล้วข้าวเที่ยง
ทีทีหลังไม่ต้องทำอีกเด้อ
เอาเครื่องใส่
ทีทีหลังไม่ต้องทำอีกเด้อ
หอม
เดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวอ้วน
ข้าวเหนียวมูนก็นุ่มนุ่ม ทำร้ายเดินใจ
ลุงกินอันนี้บ่หิวข้าวได้ป่ะเนี่ย แล้วเขา
โอ้ยแสบหนู
กินน้ำกินน้ำป่ะเนี่ย <laughs> ของหวานซ้ำเขาแล้ว
ฟินฟิน
นี่ครับอัปเดตงานฝ้านะครับ
ฟินมากนะคะ สุดยอดสุดยอด
เอา ขออนุญาตด้วยขออนุญาตขออนุญาต
มันต้องลดมันแล้วหุ่นนั่นนะ
ขออนุญาตพี่บอลลี่นะครับ
ค่ะ
เอ้ยเจ้าเฮา นี่ครับช่างทัดก็กินไปด้วยทำไปด้วยนะครับ สุดยอดมาก
เป็นรถแล้วหุ่นอ่ะ มีความสุขกับการกินดีกว่า
ถ้วยนี้ของพี่ตั้มนะครับ แล้วมันสี ขูไม่เอาขูใส่อะไรกัน
อ๋อค่ะ โอ้ยอยากเนาะ
โอเคนะครับคลิปนี้
ทำได้แหละ
ประมาณนี้เนาะเราเดินเดินเดินไปดูข้างในแป๊บนึง
ก็แซ่บ
ไอ้คนละสามสิบคลิปผมได้เบิ่ง
แซ่บแซ่บ
<laughs>
อ่ะ
จากจากน้อยกับเมื่อเหรอพี่ จากน้อยกับเมื่อเหรอ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ